โอ้มึงตัวอะไรเนี่ย
นี่ไงเวล90ของมึงอะ
เฮ้ยไอ้ก็มึงขโมยของกูมาได้ กล้องดูกูกล้องดูกู ดูกูนะดูกูนะ
ไหนไหนไหน โมไอโฟยา
ตอนดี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 
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และอย่าลืมแวะมาดู live stream ของผมด้วยละกันนะครับ กดนั้นละกดนั้นละ
แล้วไม่ต้องพูดอะไรหรอกเพื่อน
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเปิด เดี๋ยวนี้เขาไม่พูดเปิดแล้วมันไม่ใช่ meta แล้วตอนเนี้ยอ่ะใครเริ่มก่อน เอ้ยมึงก็เปิดปิดเคทีดี แล้วมึงไม่ปิดกันไม่หมดดิ
ต้องปิดเครียทีฟด้วยเหรอ
ไอ้โบ
ลืมลืม
ไม่รับดิโอ้แล้วตัวมันกิ้งมึงดูมันกิ้งดิ
ลืม
มึงดูมันกิ้งดิ
เฮ้ยมันโดนได้เท่าไหร่ทีเดียวไม่ตายเหรอ
<laughs> มันก็ถึกไง
เดี๋ยวเบียดเครียทีฟก่อนนะ
ปิดเคทีก่อน
นะมึงเริ่มก่อนดิมึงเริ่มก่อนมึงเริ่มก่อน
ก็เริ่มก่อนอ่ะได้ ดู เบิงป้าบ <laughs> ตัวมันโคตรโง่เลย
ไอ้เหี้ยเนี่ยเหรอไอ้เหี้ยเนี่ยเหรอเพื่อนฮะ
เออ เฮ้ย เวลเยอะ
ไอ้เหี้ยนี่ชื่ออะไรกูยังไม่รู้เลยอ่ะ
เวลเยอะนะ
เอาเวลเท่าไหร่เท่านั้นใช่ไหมเวลเท่าไหร่เท่านั้นเนาะ
เวลเท่าไหร่เท่านั้นเลย เอ้ยแต่มึงดูบูเปอร์กู
โอเคโอเค ไหน โอ้โห
โอ้ ตัวเก่งด้วย
เหี้ย อันนี้ตัวสองกูนะ
เฮ้ย
มันไม่เก่งกล้องไอ้เหี้ย
แต่มันก็ร่างสามไง
แต่มันรูปลักษณ์สวยแต่มันรูปลักษณ์สวยดี
แต่มันเปลี่ยนร่างได้นะมึงรู้ใช่ไหม
แต่ว่าไม่เปลี่ยนเวลใช่ไหม
เปลี่ยนเปลี่ยนเออเปลี่ยนร่างได้ไม่เปลี่ยนเวล
เอาแล้วท่าที่มีก็มีเท่านั้นเหรอ
โอ้เวลน้อยว่ะ
เท่าไหร่อ่ะ
33เอง อันนั้นให้กูเหรอ
โทษทีโทษทีโทษที
<laughs>
ดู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 
อ่า
ดูนะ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 
อ่า เฮ้ย แต่เวล19
สวยแต่รูปจูบไม่หอม
<laughs> ดวงกูนี่
สัตว์เลย
นี่มึงดูเวลดิ
สวัสดีครับ
เท่าไหร่อ่ะ
90
มึงชนะไปแล้วมั้งเพื่อนหรือไงอ่ะ
<laughs>
หรือไงอ่ะหรือไงอ่ะ
ตัวนี้มันคือตัวอะไรไม่เห็นเคยเห็นเลย
เออกูก็เหมือนกัน
<laughs>
โอ้โหมึงดูของกูเพื่อน
เฮ้ย <laughs> ไม่เคยเห็นเลยตัวอะไรอ่ะ
ของมึงเอาของมึงเดียวของมึงเดียว
ตากลัว
เฮ้ยแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
<laughs> แล้วตัวนี้ไม่จับเหรอ
เอ้ยเออวะอ๋อเมื่อกี้กูไอ้นี่เวล77ได้ไงวะ
เวลมันเยอะนะ <laughs> มันก็ฟาร์มมาก่อน
เอ้า ไอ้เหี้ยมาโตจัดอ่ะเดี๋ยวนี้
ตากลัว เฮ้ย โอ้แต่32เอง ตัวเก่งนั่นแหละ
ต่อนะต่อนะ
เออเออ
กล้องดูกูกล้องดูกู ดูกูนะดูกูนะ
<laughs> ไหนไหนไหน <laughs> โมไอโฟยา
โทษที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 
ตัวมันอาจจะเก่งก็ได้ถ้ามันอาจจะดี
โอเคโอเคโอเค
<laughs>
อันนี้คืออะไร Battle Royale เด็กอนุบาลปะหรืออะไรอะ
<laughs>
ทำไมมันมีแต่ตัวแบบเนี้ย
แต่เวลมันเยอะนะแต่เวลมันเยอะอยู่นะ
โอเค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  โอ้มึงตัวอะไรเนี่ย
นี่ไงเวล90ของมึงอะ
เฮ้ยไอ้ก็มึงขโมยของกูมาได้
<laughs>
ไอ้นี่เกลียดไอ้นี่เกลียดจัดไอ้นี่เกลียดจัด
เอ้ย
หุยโอ้โห55ด้วยร่างสามด้วยโอ้ starter
ใช้ได้ใช้ได้
ก็มันมี Dynamax Ball มอนเนี่ย
ไม่มีมั้ง เมกาต้องโหลดแยกเลย อุ้ย
ที่ว่าเท่าไหร่อ่ะ
86เอาเมาส์ชี้ดิเออ
กูก็ไม่แย่นะจริงตอนนี้
เก่งอยู่นะ
ไม่กล้าได้ไม่กล้าเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้กอง
เฮ้ย
โอ้โห ทำไมไม่เป็นกูวะเพทากรทำไมไม่เป็นกูวะ
ง่ายเลยปะง่ายเลยปะงี้เลือกง่ายเลยปะ
หัวร้อนแล้ววะหัวร้อนแล้ววะมึงใครเนี่ย
<laughs> งี้เลือกง่ายแล้วอ่ะงี้เลือกง่ายเลย
ไอ้เหี้ย เฮ้ยเราเหลืออีกกี่ลูกอะเพื่อนเฮ้ย เอามาเธอเลิกขโมยที่เหี้ยใครสอนให้มึงเป็นคนกี้ขโมยเนี่ย
<laughs> เหลือแปดเหลือแปด อู้ โปโปยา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 
โทษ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 
โปยา แต่มันเวล42เอง
มึงเอาเวลเท่าไหร่อ่ะ ขอดีๆบ้างดิ
อุ้ย
เจ้าควายใบสั่นเอ้ย
แต่เวลก็56โอ้
สมัยน่ะ
<laughs> แต่ไม่น่ะ อุ้ย88
อืมก็โอเคมั้ง
ก็โหดอยู่นะนี่ไง
อืมแต่คนละตัวสองตัวไง
<laughs> เอามาหนึ่งหนึ่งกันเวลาเนี่ยมึงกับกูแต่ตัวเนี้ย
<laughs> ได้ได้ดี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 
<laughs> อุ้ยสตาร์เตอร์ร่างสาม
โอเคโอเค โอเคโอเค
แต่กู
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยโอ
เฮ้ยไอ้โก้มึงได้ซูโดกี่ตัวแล้วเนี่ย
้ แต่มันเวล29ดิ
เอ้ยเมื่อกี้ร่างสองปะ
ร่างสองเอง มึงไม่แยกกองก่อนวะ
นี่ไง
42
มึงรู้จักไหมเพื่อน Final Gambit อะฮะ
<laughs> เฮ้ยฟู
โอ้โห
ฟู
ไอ้เหี้ยกูถามจริง
ฟู
โอ้แล้วเพื่อนกูชอบเก่งกล้ามากด้วยดิไอ้เฮ้ยกูถามจริง
โอ้โหแล้วตัวเมนมาแล้วตัวเมนมา
โอ้โห กูถามจริง
แล้วมาแบบเมกาเลยอะ ที่มึงไล่ฆ่ามันอะ
กูไล่ฆ่าแม่งไปได้เยอะเพื่อมาเกิดใหม่เป็นเลเวลหนึ่งอะไอ้กล้อง เอาเร็วตัวสุดท้ายของมึงปะ
อันนี้ตอนนี้ตัวท้ายกูละ
โอเคโอเค
โอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ยของมึงเวอร์เก
แต่ของกูได้เลยอะของกูคือแบบคือได้เลย
ิน ไอ้กล้องของมึงเวอร์เกินกูเอาอะไรไปชนะวะ กูหาวิธีเกรียนก่อนนะกูบอกเลย
ไม่
เอาเดี๋ยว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 
โอ้ยแต่เวล12
มันเวล12ไอ้เชี่ย
เกือบดีแล้วเปิด
กูถามจริงเกือบดีไอ้กองเวล50เหยกองเวล50เหยกองเวล50เหย
<laughs>
เฮ้ยจับไงอะ hitbox อยู่ไหนเนี่ยเอาคืนมาลูกนึงเอาคืนมาลูกนึง
เอามันรู้ได้ไงวะ
เอาคืนมาลูกนึงเอาคืนมาลูกนึง
โอเคโอเค
เอ้ยเวลไหนเวลไหนจริงเหรอเวลไหนเวลไหนจริงเหรอกอง
เดี๋ยว เออเท่าไหร่เท่านั้นเลยก็ตามดวงไง
เวลไหนจริงเหรอเวลไหนจริงอะแล้วโอ้โห
เดี๋ยว
ที่เนี่ย
ไปเปลี่ยนท่าเลือกโปเกมอนแล้วก็เดี๋ยวเตรียมใส่ของ
อ่ะ
แต่หลังจากที่ผมและโฟกัสได้คุยกัน เราก็ได้ทำการโหลด mod เสริมเพื่อให้โปเกมอนของเราตันที่เลเวล 50 เท่านั้น และเราจะใช้ได้แค่ท่าของโปเกมอนที่มีมาให้ และสามารถใส่ไอเทมได้อย่างอิสระ และหลังจากนั้นจะเลือกโปเกมอนมาทั้งหมด 6 ตัวเพื่อมาใช้ในการ battle กัน ถ้าเข้าใจแล้วไปดูการ battle กันดีกว่า
มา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 พร้อมนะพร้อมนะ
มาพอใช่ไหม เลือกโปเกมอน
เย
อ่า
้
โอ้โหแม่ง แล้วก็ซอเหรอ
นะเอาละเอาละ
แล้วมึงเจอท่านี้กูก่อนเลย
ขอคิดกันนะ
กูไวกว่าเยอะ
กล้องมึงแน่ใจเหรอ
เออกูไวมากอ่ะกูบอกแค่เนี้ย speed กู500อ่ะ
ไหนลองดูได้ป่ะว่าไหวจริงป่ะลองดูได้ป่ะลองดูได้ป่ะลองดูได้ป่ะอ่ะกูลองนะ
<laughs> กูเล่นเฮ้ย นี่ไง
เฮ้ยไวกว่าเหรอ
ไวกว่ากูไวกว่าเยอะ
เชี่ ย
กูบอกกูไวกว่าเยอะกูไวกว่าเยอะ
โอ้ โอ้โห แล้วมึง
อืม
เลือกถูกดะแล้วมึงเลือกถูกดะ
กูเลือกถูกกูแล้วแล้วมึงจะเลือกถูกเปล่า กูถามหน่อยแล้วมึงจะเลือกถูกไหมโฟกัสหืมเปลี่ยนหรอ
ฮะ
มึงเปลี่ยนหรอเปลี่ยนหรอ
Oh my god Oh my god
เปลี่ยนหรอโฟกัสหืม หืม ย่อมกลมหม่อม เฮ้ยใช่กูตีไม่โดนนะมันใช้ท่าอะไรอะ Protect หรอ Protect หรอ เดี๋ยวมึงลองกันอีกที ลองกันอีกทีดิ
การอะไรกูไวกว่าเพื่อนเฮ้ย
อืม
มึงใช้ท่าอะไรอ่ะ
<laughs> ตัวกูมันผิวไหวน้อง
เชื่อตัวมึงมันผิวไหวเหรอกล้อง
กูก็ไหวอยู่ตัวกูก็ไหวอยู่ อินเซอร์เหรอ เผื่อมึงไม่รู้กูมีท่าไว้ครบครันมากท่ากูครบครันมาก เฮ้ยซอสแดนเนาะ ไอโฟทำดีๆโฟทำดีๆโฟทำดีๆ หืม
กล้องกูจบแล้ววะ กล้องกูจบแล้ววะ กล้องกูจบแล้ววะกล้องกูจบแล้ววะเพื่อน
โอ้ยโฟ
กล้องกูจบแล้ววะกล้องกูจบแล้ววะ
ไอโฟเหลือกี่ตัวเนี่ย
เหลือสี่
เกียงเก้ายังไม่ทันออกเลยนะ โอ้ <laughs> damage เหรอ อ๋อน็อกไอ้น็อกเอาหรืออะไรอะ
เฟกเอา
เฟกเอา เหลืออยู่5เปิด Close Combat หรอ แต่งี้กูก็เร็วกว่าปะ
ไม่รู้อ่ะ เอ้ยมึงโกงปะเนี่ยไอ้เหี้ยไวจังวะ
<laughs> หมู speed เอ้ยแล้วคิงโอ้โหมึงดูมันเดินมาแหวกดิ
โอ้
ไหวปะมึงว่าของกูไหวปะ
เก่งจริงวะเก่งจริงวะเก่งจริงวะก้องเก่ง
มึงว่าตัวนี้เก่งปะมึงว่าตัวนี้เก่งปะ
เก่งเก่งจริงเก่งจริง
<laughs>
เก่งจริงเก่งจริง
ลิลบูม ถ้ากูครบอะกูพูดแค่นี้แหละ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยถามจริงกล้อง
เสน่ห์อาร์ตหรอ เสน่ห์อาร์ตหรอน้อง กูไวกว่าเสน่ห์อาร์ตอีกอะ เฮ้ย เดี๋ยวมันซี่เลยเหรอ
กวนตีนขมับแม่ง
เฮ้ย ใช้ท่าอะไรอ่ะ โคคอมแบท
คอคอมแบท ส่งไม้สัตว์ หืม
แล้วกูเอาตัวนี้มาไง
ไม่ได้ก็เหรอ
เออ โฟกัส เดี๋ยวละกูต้องเอาจริงแล้วสินะ
เฮ้ย แล้วทำไมมันส่งต่อไม่ได้อ่ะ
แล้วสนามแม่งกระเด็นเลยอ่ะไม่แป๊บนึงกูยังไม่ได้เลือกกูยังไม่ได้เลือก
ไอ้กล้องทำไมมันส่ง อ๋อ
แล้วสนามมันก็ระเบิดกระเด็นเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยพังหมดทุกอย่างกล้องเพื่อน
ไม่เป็นไรมีสนามสำรองอยู่
อันนี้คือแผนเหรอ
อันนี้ก็แผนแล้วเทปะล่ะ ได้หาปะ
ได้หาได้หา
ชิบหายละ กูเอามาผิดท่า กูเอานะ
กูเหมือนกันกูเอามาผิดท่าไปตัวหนึ่ง
กูนึกว่าเป็นท่าหลับ กูก็ชนะละ ปัง
G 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 G
จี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 
ไอ้เหี้ยเอ้ยระเบิดสนามพังหมดเลยมึงดูดิ
โอ
ดูผลงานของมึงดิ
้ย ไปสนามอื่นไปสนามนี้มาสนามนี้แทน <laughs> ไปอีกสนามอื่น
ไอ้เหี้ยอันนั้นคือไอ้มอสอันนั้นที่มึงคุยกันน่ะเหรอที่เราคุยกันตอนนั้นน่ะเหรอ
เออ ใช่ใช่ไปเกมต่อไปเกมต่อไป
แบบ มาต่อ
ตากู เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเก่งนะเนี่ยจริงอ่ะแต่กูไม่รู้ว่ามัน
โหดโหด
ในเจนเนี้ยมันเก่งไหมนะ
อ่า
กูเปิดต่อแบบไม่รีรอไงโอเคเดี๋ยวกูใช้ตัวนี้แล้วเพื่อน
ก็ตึงนะอ่ะกูไปไวเลยแล้วกูไปไวเลย
อ่ะแล้วกูมาต่อไงสวายนำไงเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโปโปเอ้ย เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิตามกูก่อนดิ
อ่ะ
โอ้
มึงเหลือเท่าไหร่ละ
เอ้ย เอ้ย12มึงอะ
ฮะ อ๋อกูลืมแยก
ตามมึงอะ
12กับ12นะ
อ่า
Hello, how are you?
<laughs>
I am under the water.
เก่งเอเกลาดอสไง มึงอย่ามองมันเป็นมึงอย่ามองเป็นมากิคาดิ
โอเคโอเคลืมเฮ้ยไอ้ก้องต้องเล่นแล้วเพื่อนตัวเนี้ยต้องเล่นแล้ว
โอ้ ต้องมาปะต้องมาแล้วปะ
ต้องมาจริง
อู้
มันไม่เก่งอ่ะ
อ่ะเหรอแต่มันเท่นะ
แต่มันตัวใหญ่ดีอะ
มันก็ตึง เอ้ยก๊อตปะ
ไอ้เทียพระเจ้าเลยด้วยพระเจ้าเลยด้วยไอ้กล้องเลย
ต้องเล่นปะต้องเล่นก๊อตปะ
ดูอาเซลดูอาเซล
<laughs> อันนี้อุ่นแม่งหน้าเหมือนแมลงสาบเลย
ยี่เหมือนผมเช็ดเท้าเลยสัตว์
อุ้ย
อุ้ยกูทำจริงกล้อง
ว้าวอ่ะ
ตัวเหี้ยเนี่ย
<laughs> ดูมันอ้าปากดิ เอ้ยตัวเดิมเลยเอาไปเก็บไปอุ้ย
ก็เท่ากันหรือเปล่าเท่ากันหรือเปล่า
กูรู้เลยว่าศึกนี้เจออะไรอ่ะ
<laughs> ไอ้สัตว์
เห็นภาพเลยอะเห็นภาพเลยอ่ะ
ยืนปั๊มเลือดกันสนุกสนานเนาะ
ดู ดูตัวนี้
ตอนแรกกูมองไม่เห็นด้วยซ้ำนึกว่าแบบ texture ไม่โหลดอะ
<laughs> อุ้ยโทษได้
น่ารัก
ตากูหนึ่งสองปัง ก็เก่งอยู่นะ
เมกาได้นะกล้อง
ก็เก่งอยู่เก่ง อุ้ย
โอเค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 เลย
ตัวนี้โหดเลย
โอเคเลยโอเคเลยโอเคเลย
แย่อะ แย่ละส่งไม่ดีอะ
ไม่แย่เพื่อนไม่แย่
ตัวนี้แหละดู
แพทเวซอมบี้เหรอเพื่อน
<laughs> ไอ้มันตัวบี้หน้ามึงอะ พีชูเตอร์เหรอ
โอ้ นี่ไงหมูระเบิดอะ
โอ้ยแก่
เอางี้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 เดี๋ยวลูกต่อไปนะลูกต่อไปเดี๋ยวกูวางแล้วมึงตีให้กูแล้วต่อไปของมึงเดี๋ยวกูตีให้
อ่าได้อ่าได้อันนี้กูตีนะอันนี้กูตีนะ
อ่ะเดี๋ยวกู มึงตี
เอาไปนี่
โพลีกอนขอบคุณนะเพื่อน
อันไหนเอาให้กูดิ
มา
<laughs>
<laughs> พ่อซาโตชิก่อน
มามจูเนีย นิโดลิน่าเหรอ ได้อยู่ปะ
อยากได้นิโดคิงอ่ะดิ
โอ้โหเก่งเกินไป
ถ้าจะเล่น
ตัวอะไรอ่ะ
มึงจับไอ้คลิงดีกว่าไอ้ล็อก
<laughs>
อันสุดท้ายแล้วนะ
อ่า อุ้ย ได้อยู่นะ
ลุง NTR เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ดูมึงดูตัวสุดท้ายกูนี่ตัวเนี้ยตึง ไป
พระจันทร์น่ะเหรอเพื่อนพระจันทร์น่ะเหรอ
จัดโปเกมอนเดี๋ยวจัดโปเกมอนเดี๋ยวจัดโปเกมอนเดี๋ยว
พระจันทร์น่ะเหรอ
เออจัดโปเกมอนดีกว่าแม่ง มา
มามาเพื่อนมา
พอใช่ไหม
พร้อมแล้วครับ
มาครับส่งไปละ
Battle
แล้วกู
ว้าว
ส่งตัวนี้ไปก่อนเลย
ว้าว
กูส่งตัวนี้ไปก่อนเลย
ส่งตัวไหนอะรอหน่อยดิรอหน่อยดิ
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก ตัวอะไรอ่ะ
มึงตัวอะไรวะ ฮะมึงตัวอะไรอะกอง
กูแล้วกู เอาไงดีวะ กูทำอย่างนี้ก่อนเลย ตายแล้ววะ
มึงตัวอะไรกล้องกล้องแป๊บนึงนะมึงท่าอะไรวะไอ้เหี้ย
<laughs>
<laughs> มึงท่าอะไรวะเพื่อน
Move Inspect มันบอกแพ้ชนะธาตุอยู่
หรอ
เออ มึงเอาเมาส์ชี้แล้วมันจะบอกว่าอันไหน effective ไม่ effective
มึงเร็วกว่ากูอีกละ
ตัวนี้กูไวมากกูบอกแค่นี้แหละ ไวแบบมากๆอะ
หรอ
เกือบ300อ่ะ <laughs> นี่ แล้วกู switch off นี่กู switch off เลย เอาตัวไหนดีวะเนี่ย
เอ้ยระหว่างนี้กูเอาดาบ Netherite ฟันหัวมึงได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้เพื่อน
เอาโทษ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 
ไม่ได้เพื่อน
เฮ้ย
แล้ว Daddy โดกูออกมาแล้วเนี่ย
อะไรอ่ะใช้อะไรอ่ะ แป๊บนึงนะกูใช้ท่าอะไรวะ
มึงใช้ท่าหินมาไง มึงใช้อะไรนะ Ancient Power
แม่งอ่านยากอ่ะแม่งด้านขวามันอ่านยากว่ะกล้องอันจริงจัง
เออ จริงมันเล็กไปหน่อยวะ
อืม
เฮ้ย แรงจัง แย่ละชิบหายแล้วดิ ชิบหายละ เฮ้ยมันแรงจังอ่ะมึงใช้อะไรอ่ะ
กูไม่รู้มึง กูไม่รู้มึงอ่านว่าตัวนี้มัน boost speed หลัง turn แรก
หรอ
เออ
ตัวมึงอะนะ
แล้วเนี้ยแล้วเนี้ยชนะธาตุนะเพื่อน
แล้วไง แล้วไงอ่ะกูถามแล้วไงกูถามแล้วไงกูถามแล้วไง
โอ้เฟกเอาเหรอเฟกเอาเหรอ
ที่กูต้องทำอ่ะ คืออย่างนี้ต่างหากอ่ะ
นี่ไง
ไม่เป็นไรกูแค่ได้ฝนเทลงมาก็พอนี่
มึงกดเทลงมาให้ตัวอะไรกูถามจริง
ตัวนี้ไงล่ะไอ้บักคำ
อันนี้เราได้ผลเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เอ้า นานนี่
รับไป Hydro Pump เร็วพอปะเร็วพอปะ
เร็วจะ เร็วจะเร็วจะ
เร็วพอปะ แล้วมึงเตรียมตัวฝากไว้คิดชีวิตคนละแบบ เอ๊ะส่งตัวอะไรมาเนี่ย
<laughs> ไม่เคยเห็นนะเดี๋ยวมึง
ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเร็วจังอ่ะ
<laughs>
นี่มันเร็วขนาดนั้นได้ยังไงวะ
มาเร็วขนาดนั้นเลยเพื่อน
สงสัยกูต้องเอาจริงแล้วสินะ
แกรนโดบรุล
มึงอย่างเงียบดิมึงอย่าลุ้นดิ เฮ้ยอะไรมี buff ด้วยเหรอ กูถามว่ามี buff ด้วยเหรอ
โอเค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 
แย่ละ ไม่ค่อยสวยเลยว่ะ เฮ้ยอย่าพึ่ง กูมีโฟกัสแฟนไงล่ะน้อง
อะไรนะครับ โฟกัสแซดอะกัง
เออดิ ไหวกูปะล่ะ เอ้ยไอชิปหายละ โฟกัสขอโทษขอโทษ ขอโทษ แล้วกูมึนตึบ
ก็ดูก็ดู
โฟกัส เบลลี่ดำโฟกัส
เห็นไหมกู
เพื่อน เกินไป ใช่ไม่ได้จริง ไม่ได้จริงไม่ได้จริงไม่ได้จริง เออกูยอมแล้วแม่งมีเบลลี่ดำได้ไงวะกูตัวกูไม่มีเบลลี่ดำอ่ะ <laughs> แล้วมึงดูตัวกูกับตัวมึงดิ โอ้โห แม่งตบกับบานยู่มั้งน่ะ เสียแพ้ อะไรวะ โอ้โห damage ไม่เข้าเลย ตาย โอ้โหแม่งยังทรมานกูเพื่ออะไรวะฮะ ฮ่า
ของมึงมันไวกว่า แต่กูมีท่า Sleep Talk อะ
เอ้ย
ต้องมันดูว่าต้องสุ่มด้วยท่าอะไรอะ Body Slam ดูอันนี้โชคดี
แล้วกูมีนี่ โอ้แพ้ว่ะแพ้ว่ะเอ้ยทำอะไรอ่ะ
Sleep Talk มันสุ่มท่า
อ๋อ นี่ไง
แล้วกูตื่นแล้วไง
ฆ่ากูซะฆ่ากูเหอะ อ้าวอ๋อสลิปเขาเหรอ
ใช่ใช่
แม่งทรมานกูจัง ไอหมูป่ากูยังฆ่ามึงอย่างไวเลยโอ้ จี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 
จริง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 
มารอบสามรอบสาม
กล้องรีบ เอาตาท้ายมันด่วนๆนะตาท้ายด่วน
ได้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 ใครเริ่มก่อนกูมา
ๆมึง
ตัวแรกขอเบิ่มเบิ่ม
เบิ่มจริงว่ะเพื่อน
เบิ่มเบิ่ม
เอาไอ้คลิงคลิงนี่ไปดิเอาไอ้คลิงนี่ไปไหม
แม่ <laughs> เอาไปไกลดิเอาไปไกลดิ
อ่ะดูของกู
อุ้ย
ว้าว ว้าว
ตึงเลยอ่ะ
อ่ะต่อตึงเลยตึงเลยตอนนี้ตึงเลย
โอ้โหแล้วดูตัวกูดิ
อันนี้คือของมึงเหรอเนี่ย
เออดิ
มันมีวิธีเล่นอยู่นะถ้ามึงเห็นท่ามึงจะเออถ้ามึงเห็นท่ามึงจะนึกออกเลย
ใช่เหรอ อ่ะได้ เอ้ยมึงหยุดตีไอ้คิงก่อนดิมึงหยุดตีไอ้คิงก่อนดิ
โทษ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  ตัวอะไรวะกล้องไอติมอ่ะ
ไอ้นั่นไงไอ้ที่มันกลายเป็นเต่า
อ๋อนึกออกแล้วต่อ
เต่าใหญ่ๆอ่ะ
แผ่นหิมะน้ำแข็งใสอะ
เออเออ หุย
หุยตัวโปรดมึงด้วยดิใช่ปะล่ะตัวมึงก็ชอบดิใช่ปะไอ้ดากะเพราเนี่ย
หุย ตัวโปรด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 
ชิบหายแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่มี นี่ไง
ร่างสามมันต้อง trade มั้งหรืออะไรสักอย่าง
หุยอีกแล้วเหรอ
โอ้โห ได้โชว์แล้วลูกได้โชว์แล้วรอบนี้ดูได้โชว์แล้วลูกรอบนี้ดูได้โชว์แล้ว
อีกแล้วเหรอ อะไรวะ เอ้ยได้อยู่
เก่งนะเก่งนะ
อาคานาย มูโซโลอาร์ค
เอ้ยไอ้เหี้ยโดนกูเกลียนอ่ะโดนกูเกลียนแน่กล้อง
โพยาเกียน เอ้ย
อ้าวตัวเดียวกันเลย
ได้เหมือนกันได้เหมือนกัน หุย เมกาด้วยนี่
ว้าวใช่ใช่เมกา
โอ้โห กูโจมตีทางจิตใจไงไป <laughs> โจมตีกูเล่นโดยตรง
ไอ้ ไอ้สัตว์เจ้าตีผู้เล่นโดยตรง
นี่ซีสกุลตัวตึง โอ้โห
ตีพร้อมกันไปลองตีพร้อมกันรอบหนึ่งลองตีพร้อมกันรอบหนึ่งนะ
ได้หนึ่งสองปัง อย่า
มึงก็เพิ่งได้ไอ้นกฮูกนี่ไปปะมึงก็เพิ่งได้ไอ้นกฮูกนี่ไปปะ
<laughs> กูเพิ่งได้ไป
ไอ้กะไอ้กะ
อ่ะกูมา
อุ้ยไอ้กูชอบตัวนี้มากเลยกองกูไม่รู้มึงทันเล่นปะ
ไอ้ที่แบบว่าต้องปล่อยไปสักพักมันถึงใจนี่ปะ
เป็น family เลยอะ
พลังครอบครัว
ไม่มันเป็น family เลยเว้ยเออใช่เราครอบครัว
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
หุย
เฮ้ยเฮ้ยดูของกูดูของกูเพื่อนดูของกู
เอ้ย
อ่ะเรามึงไอ้เหี้ยตอนนี้แม่งอีโวแม่งสนุกจัดอะ
เมกากันมันเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยเก่งก้า
เฮ้ย โอเคกูได้เกก้าโอเคไอ้เหี้ยแต่กูอยากได้เกคงอะวะเชี่ยทำไมตอนนี้มีแต่ตัวแบบหน้าคุ้นๆเนาะ
เออ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
โอเคไอ้เฮียนัชชี่
<laughs> กลมๆมาสุดท้ายสลับปะล่ะ
เอ้ยของกูเหลือสองอันนะ
นานี่อ่ะมึงว่า
อ่ะเดี๋ยวตีอันนี้ทิ้งก่อน
อุ้ย
What
โอ้ตัว เมเลือกเมกาไม่ถูกเลยดิ
the what เออเลือกก็ไม่ถูกเลยว่าตอนนี้อ่ะมา
อ่ะอันนี้กูให้ไม่อันนี้กูให้มึงอ่ะเอาอันนี้ไป
อ่ะได้ได้ได้
อ่ะพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม
What the fuck บูลลี่แบร์กล้อง
<laughs> ไม่ใช่ แต่ตัวนี้ก็น่าดูเล่นได้นะ
เอาตัว
มาพร้อมยังรอบท้าย รอบท้าย
ต้องเปลี่ยนเป็นไอ้นี่ก่อนไหมต้องเปลี่ยนเป็น Survivor มันไม่ต้องหรอกเนาะ
ได้หมดอ่ะ
หรือต้องเปลี่ยน
ได้หมดรอสินมา
ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วกัน
แล้วกูส่งตัวนี้เลย
ไหน เอาไอ้เชี่ยมันเห็นเมกาตั้งแต่ตอนนี้นี่หว่า
อ่ะก็เมกามาวาง
ใช่ครับใช่
อ่ะแล้วใจนี่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหาป้า
ว้าวแฟนตุ้มเหรอ แฟนตุ้มเหรอแฟนตุ้มเหรอ
ใช่แฟนตุ้มเนี่ยเพื่อน
เอ้ยกูถามจริงก็
โฮโฮ นายก็รู้นี่ว่าตัวเนี่ย อย่างน้อยมันตัดได้หนึ่งยังไงล่ะ และฉันก็รู้ว่านายต้องทำอย่างนี้ไงล่ะโฟกัส แต่ฉันไม่ได้มีท่าฆ่าท่าเดียวอ่ะอ๋อถูกแล้ว เห็นปะล่ะเลือดของนายที่ลดไป
เห็นแล้วเพื่อน
นายคิดว่ามันคือท่าอะไรอะ
ไอ้กล้องดูมือเรียวเคลียวดิ
เฮ้ยเชื่อโฟมมันเทพไปปะ
โอ้ดากอเพาเหรอ
ส่งมาให้เชยชม
สู้ไม่ไหววะ ตัวนี้สู้ไม่ไหววะตัวนี้สู้ไม่ไหววะ
กูกะไปแล้วว่ามึงต้องเปลี่ยนยังไงล่ะ กูกะไว้แล้วกูกะไว้แล้ว กูอ่านขาดอ่ะ
<laughs>
อ่านขาดเกินปะ ไหนพูดดิ
ได้ขาดแกนะ
ไหนพูดดิ กูส่งผิดตัวว่ะ
อุ้ยเจ็บ
อ้าว นี่ไง เฮ้ยโฟ โฟยา โฟยาโฟกล้องขอ ถือว่ากล้องขอโฟกัสกล้องถือว่ากล้องขอโฟ
ยี่ ยี่ รอไปนะมึง กูน่าจะเร็วกว่า
กูน่าจะเร็วกว่า
กูเร็วกว่า
นานี้ กูบังคับเปลี่ยนไง
โอเค
เชี่ยขอไว้กว่าได้ปะ เอ้ยโบบัฟเต็มไปหมดเลยคืออะไรวะ กูไม่ไหวแล้วนะเว้ย
มันต้องทำแบบนี้กล้องไม่งั้นมันไม่ชนะเว้ย
ชิบหายเฟลได้ไงอ่ะ โอเค
ส่งมาสิมังกรของมึงอ่ะดากอนเพาของนายนะส่งมาสิ
แย่ละ เชี่ยแย่จริงแย่จริงแย่จริงอันนี้แย่จริงอันนี้แย่จริงอันนี้แย่จริงเอาไงดีวะ
ส่งมา
ต้องเสี่ยงวะ
จงริมรสพลังของพระเจ้า
อุ้ยโฟ
มูนบลัส
ไอโฟ ทำได้ไงวะ
พลังที่แท้จริงของเซอร์ดิอัสนะกล้อง
เชี่ยไม่มีจิโอแมนซี่อ่ะ
พลังที่แท้จริงของเซอร์ดิอัสอะ มูนบลัส
โอ้โหแล้วแม่งตบยับเลยอ่ะเชี่ย
ไม่ช่วยหรอกก็ ส่งตัวอะไรมาก็เท่านั้น
แต่นี้กูถึกอยู่
มูนบลัส
แม่งจบแล้ววะมันจบแล้ววะนาย เช
นี่ใช่ไหมโปเกมอนลูกรักของนายนะก็
ย เช
มูนบลัส
ย ยอมเลยว่ะเฮ้ยแม่งได้บัฟแล้วแม่งตบยับเลยอ่ะ โอ้โห จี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  แม่งตัวโคตรเกรียนเลย
จีจีครับจีจีครับ
จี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 
ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตรงนี้ และขอบคุณ member ชาวหลายใจทุกท่าน โดยเฉพาะ member ธงดำที่จริงใจน้องหมวยเมอร์ด้วยครับ ไปละ